มาถึงข่าวของคนนี้บ้างป้าแจ๋วเขาบอกเขาปรี๊ดแตกเลยเขาบอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยมีคนเนี่ยเข้าไปโพสต์ข้อความนะคะว่า จะหานักแสดงร่วมคือเอ็กซ์ต้าเนี่ยแหละมาร่วมแสดงร่วมกับ Yaya แล้วก็ Nadech ในเรื่องธรณีนี่นี้ใครครอง แต่เขาบอกว่าไม่ใช่เขาประกาศนะเขาบอกว่า เหมือนปลอมเป็นป้าแจ๋วแต่จริงใช่ก็บอกว่า
นี่ไงเยอะ
<laughs> ปลอมเป็นป้าแจ๋วแล้วก็ไปโพสต์ว่าจะไม่ได้ตังค์รับจำนวน50คนไม่มีค่าตัวให้แล้วก็บอกวันเวลาสถานที่เสร็จสรรพเลยนะป้าแจ๋วบอกเป็นไงแสบไหมล่ะงานนี้เนี่ย
คือเขาก็จะถ่ายไม่ได้สิถ้าเกิดอย่างนี้มาเนี่ย
ใช่ค่ะป้าแจ๋วก็เลยอารมณ์เสียนิดนึงนะคะที่สำคัญกองถ่ายเนี่ยถ้าเขาบอกว่าจะหานักแสดงหรือว่าเอ็กซ์ต้าเนี่ยก็ต้องไม่มีใครหาให้ถ้าจะขอความร่วมมือจากกลุ่มแฟนคลับอย่างกรณีคุณบี้เดอะสตาร์ในพระจันทร์สีรุ้งเนี่ยก็จะมีค่ารถค่าอาหารหรือว่าค่าตัวนิดๆหน่อยๆเตรียมไว้ให้
อืม
โดยที่ไม่ต้องที่จะให้ใครมาหาให้นะคะป้าแจ๋วก็บอกฝากแฟนคลับถึงสองคนนี้ด้วยว่ารักชอบเข้าใจแต่ว่าให้อยู่ในขอบเขตนิดหนึ่งฟังเสียงสัมภาษณ์ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เชิญฮะ
ใช่มันแอบอ้างตัวแล้วก็เลยงงๆเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีคนทำอย่างนี้แล้วต้องการอะไร เราก็ไม่แน่ใจว่าความปรารถนาเนี่ยมันเป็นความปรารถนาดีหรือร้ายเราก็ไม่รู้ก็พูดแล้วก็อาจจะต้องเตือนผ่านทางรายการไปด้วยก็คือในการแสดงความรักกับน้องๆทั้งสองคนเพราะฉะนั้นต้อง ขอติงเอาไว้หรือเตือนเอาไว้นิดนึงว่ารักให้ได้พอดีพอดีอย่ามากไปอย่ากลายเป็นหลงหรือกลายเป็นบ้าคลั่งเพราะการที่เป็นการบ้าคลั่งน้องกันไปเนี่ยมันทำให้ชีวิตส่วนตัวของน้องเนี่ย ลำบากไม่ว่าจะไปไหนจะทำอะไรแม้ทั้งถ่ายละครก็ยังลำบาก
ใช่
อ๋อ
นี่พูดแทนเลย
ใช่คือในหน้าเพจนั้นเขาบอกว่าให้ไปกดไลค์แล้วก็รับแค่50คนแต่ป้าแจ๋วบอกว่าถ้าใครไปกดไลค์แล้วก็ทำความเข้าใจใหม่นะคะว่าอย่าไปกวนเวลาถ่ายทำเลย
ยุ่งเลย
แต่ถ้าใครอยากดูความเคลื่อนไหวของละครเรื่องนี้นะคะเขาก็มี Facebook ของจริงอยู่ไป search หาคำว่าธรณี 2012 นะคะ The Official นะคะส่วนละครเรื่องนี้เนี่ยก็ถ่ายทำไปเกินครึ่งแล้วถ้าไม่ผิดพลาดเนี่ยก็ได้ดูประมาณเดือนเมษาค่ะ
ครับ ไปดูเรื่อง